สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนมาแจ้งข่าวสารแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ ทรูมูฟ นะคะ ซึ่งหลายคนก็ถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะมีแพ็กเกจแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็มีมาแล้วนะคะ ใครที่กำลังรออยู่ อยากใช้เน็ตที่ไม่ลดสปีดเล่นได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ก็ลองดูแพ็กเกจต่อไปนี้ที่หมอนจะพูดถึงนะคะ มีให้เลือกอยู่สองแพ็กเกจนะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดหมอนฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับในเครือข่ายของ ทรูมูฟ นะคะ ระบบเติมเงิน ไม่ว่าคุณจะซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่หรือลูกค้าที่ใช้ซิม ทรูมูฟ มาก่อนหน้านี้ ไม่อยากเปลี่ยนเบอร์ อยากใช้เบอร์เดิม แล้วก็สมัครเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ก็ ลองดูนะคะ แพ็กเกจที่หนึ่งนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ความเร็ว สอง เมกะบิตนะคะ สอง เมกะบิต ได้โทรฟรีในเครือข่ายของ ทรูมูฟ ด้วยนะคะ โทรฟรีไม่อั้น แต่นานครั้งละ สิบห้า นาที วันหนึ่งโทรกี่ครั้งก็ได้นะคะ นอกเครือข่ายคิดนาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ ต่ออายุให้อัตโนมัติทุกๆ สามสิบ วันนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาท อาจจะดูแพงนะคะ แต่ว่าความเร็ว สอง เมกะบิต ก็ดูหนังฟังเพลงดาวน์โหลดอะไรได้เร็วนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่สำหรับคนที่ซื้อแพ็กเกจ สองร้อย บาทก่อนหน้านี้แล้ว อ่า ไม่พอต้องซื้อเพิ่มคุณก็เสีย สี่ร้อย แต่อันนี้ สามร้อยแปดสิบ นะคะ ได้ตลอดทั้งเดือนเลย ได้โทรฟรีในเครือข่ายของ ทรูมูฟ เท่านั้นนะคะ นอกเครือข่ายคิดนาทีละ หนึ่ง บาท สำหรับใครที่ต้องการสมัครนะคะ ก็กดรหัสตามนี้นะคะ ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดห้าหกหนึ่ง ดอกจัน หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์แปดสามสองเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สองนะคะ แพ็กเกจที่สอง ความเร็วอยู่ที่ สี่ เมกะบิตนะคะ สี่ เมกะบิต ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ได้โทรฟรีในเครือข่ายของ ทรูมูฟ ด้วย โทรฟรีครั้งละ สิบห้า นาที ส่วนเกินและนอกเครือข่ายคิดนาทีละ หนึ่ง บาทเหมือนกันนะคะ แพ็กเกจนี้ต่ออายุอัตโนมัติ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคาที่หมอนแจ้งทั้งสองแพ็กเกจรวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการสมัครก็เติมเงินให้ครบนะคะ แล้วก็กดรหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดห้าหกสอง ดอกจัน หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์แปดสามสองเจ็ด สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ทั้งสองแพ็กเกจนี้ได้ ไวไฟ ของ ทรูมูฟ ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย ทรูมูฟ นะคะ สมัครได้ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ในระบบเติมเงิน เครือข่ายของ ทรูมูฟ เท่านั้นนะคะ ราคาที่หมอนแจ้งทั้งสองแพ็กเกจเป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าใครที่สนใจอยากสมัครก็กดรหัสตามนี้ที่หมอนบอกนะคะ สามารถสมัครได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ต้องการแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ลองสมัครดูนะคะ แล้วเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหมอนมาแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ